โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้อยู่กับผม Tagoling PT เช่นเคย และในวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันใน Minecraft Hardcore หนึ่งจุดยี่สิบจุดสี่ กันนั่นเองเป็นซีรีส์ใหม่ของช่องเรานะครับผมซึ่งในวันนี้คือ เราก็จะมาชีวิตรอดโง่ๆเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด hardcore ก็คือตายแล้วตายเลย ซึ่งก็อย่างที่ผมไลฟ์สดไปนะครับผม ในไลฟ์ของผมก็คือแบบว่าบอกได้บอกไว้ทุกอย่างแล้วว่าทำไมผมถึงยังไม่อยากเล่น hardcore สักเท่าไหร่ มันก็จะเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ได้เห็นเองแหละว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ก็นะ มันมันก็เป็นประมาณนี้แหละผมเลยยังไม่อยากเล่น hardcore ตอนนี้ โอเค ซึ่งในโลกที่ผมสุ่มมาก็คือผมสุ่มไปประมาณห้ารอบกว่าจะได้โลกแบบนี้ ซึ่งก็มีหมู่บ้านอยู่สองหมู่บ้านในที่เดียวกัน แล้วก็มีกองโจรตรงนี้นะครับผมไว้ค่อยไปสำรวจดีกว่า และอันนี้คือ คือ bug ใช่ไหม This is a bug ใช่บ่ มีหมู่บ้านตรงนี้อีกเออ เดี๋ยวก็เหมือนในไลฟ์สดอีกอะ อ่ะเดี๋ยวค่อยไปสำรวจแล้วกันนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกในไลฟ์อีกเช่นเคยใครใครที่ได้ไปดูไลฟ์นะครับผมก็จะรู้ว่าผม เอ่อได้ได้บอกว่าจะยัด mod มาเยอะซึ่งใช่ mod วันนี้คือค่อนข้างเยอะนะครับผม แต่ว่าอย่างแรกเลยคือเราต้องหาเตียงนอน thank you ขอบคุณมาก แล้วก็ไม้ฟรี ผมไม่ได้ทำอะไรแปลกๆกับบ้านเขาด้วย แค่ผมอยากได้ไม้ฟรี นี่แหละนะฮะ mod ที่ผมลงมาก็คือจะเป็นเอ่อ item physics นั่นเอง ซึ่งโคตรกินแรงเครื่องเลยไม่รู้ลงมาทำแมวอะไร เราจะมานอนกันตรงไหนดี เอ๊ะตรงนี้ก็ได้นะ มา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 แต่ว่าก่อนอื่นเลย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่าจึ๊บแล้วก็ อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคจึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วก็เอามานี่ ใส่เข้าไป แล้วก็ อ่าเราต้องเอามาให้หมด เอามาให้หมด pickaxe แล้วก็ขวานแค่นี้แหละนะฮะ แล้วก็เตียง จึ๊บเรียบร้อย easy เพราะว่าเราไม่ต้อง set spawn point หรอกเอาจริงๆ เพราะว่าสุดท้ายเราก็ไม่ถ้าเกิดเราตายเราก็ไม่ได้เกิดอยู่ดีนะฮะ และนี้อะไรเนี่ยมัน bug หรือว่าอะไรอยู่เนี่ยฮะ อยู่ดีๆก็แผนที่ก็เปิดเองเฉย อ่าไม่เป็นไรหรอกนะฮะ หวังว่ามันจะไม่เกิดสิ่งมหัศจรรย์แล้วกัน แต่ว่าตรงนี้คือมันไม่ได้เปิดก็น่าจะ ไม่เกิดสิ่งมหัศจรรย์นะครับผม เอาจริงๆอ่ะผมมีอะไรจะบอกก็คือผมอัดไปแล้วด้วยซ้ำนะครับผม แต่ว่าเมื่อเช้าคือผมลืมเปิดเสียงไมค์ก็เลย เอ่อเซ็งเลยนะฮะ เอาจริงๆก็อยากจะ แบบว่าอัดแบบพากย์นะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันทำยังไงให้มันไม่ยุ่งยากนะครับผม ผมก็เลยเลือกที่จะอัดใหม่ตอนกลางคืนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวตัดตัดตอนกลางคืน แล้วก็เดี๋ยวลงพรุ่งนี้ตอนวันจันทร์นะครับผม ก็วันจันทร์ก็คือผมจะเปิดให้ดูไลฟ์ล่าสุดเนี่ยถึงตอน สิบห้านาฬิกานะครับผม สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที แล้วผมจะปิดให้เป็นส่วนตัวทันทีนะครับผม ก็คือคลิปนี้จะลง สิบโมงก็แปลว่าคุณผู้ชมมีเวลาดูไลฟ์อยู่นะ แต่ก็เอาจริงๆสุดท้ายคุณผู้ชมก็อาจจะคุณผู้ชมก็ไม่ต้องไปดูไลฟ์หรอกเอาจริงๆเพราะว่าสุดท้ายผมก็ตัดไลฟ์ไลฟ์มาอยู่แล้ว ผมก็จะตัดไลฟ์ให้เป็นคลิปนะครับผมถ้าเกิดว่าวันไหนผมไม่มีคอนเทนต์ก็คือ เอาง่ายๆก็คือผมจะ ตัดวันจันทร์เลย <laughs> เพราะว่าวันจันทร์ผมไม่รู้แล้วว่าผมจะทำอะไรดีนะฮะ ซึ่งผมก็เออที่สังเกตเลยก็คือผมได้ลงไอ้ mod นี้มาด้วย replay mod นะครับผมแล้วก็ auto switch mod มาด้วยนะครับผมก็คือเป็น ไอ้ replay mod ก็คือเป็น mod คล้ายๆ mod อัดหน้าจอแหละแต่ว่ามันตัดยากกว่าอัดหน้าการอัดหน้าจอเยอะเลย นะฮะ ซึ่งเดี๋ยว เรามาเอ่อหาดูก่อนว่าในหมู่บ้านนี้มันมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วผมก็เลิกวิ่งได้แล้วเพราะว่ามันโคตรเปลืองไอ้หลอดอาหารเลย อันนี้เราได้มาเลยเนี่ย โอ้ยเบรดขออนุญาตหม่ำเลยแล้วกัน ไหนหลังนี้มีอะไรไหม โอ้โหขนมปัง เอาใส่เกาะเลย มาก็เอามาอีก ไปเดี๋ยวเราไปขุดหินกันก่อนดีกว่านะฮะ ซึ่ง เราอยู่บ้านหลังไหนวะ ช่างหัวมาแล้วกัน เราไม่สนถ้ำแถวๆนี้ไหม อ่า ถ้ำที่ใกล้ที่สุดก็น่าจะอยู่แถวๆตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวลองไปดูแล้วกัน อ่า รู้สึกว่าจะเป็นถ้ำใหญ่ด้วยแฮะ ตอนผมอัดครั้งแรกผมไม่ได้เข้ามานะครับผม โอ๊ย อุ้ยเกือบละ ตอนนี้ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองไม่โดน damage นะครับผม เพราะว่าผมขี้เกียจฟื้นฟูเลือด ด้วยการใช้อาหาร อุ้ย โอ๊ย มีทั้งเหล็ก มีทั้งถ่าน งั้นผมขุดหินแล้วก็เอ่อขุดถ่านตรงนี้ด้วยแล้วกันเนาะ แอป โอเค ถ่านเสร็จแล้วกูก็ต้องขึ้นด้วยหินอยู่ดีอ่ะ ช่างหัวมันเถอะนะฮะ อุ้ยแล้วนี่อะไร อเมทิสจิโอสแล้ว กูได้ยินเสียงผู้ไม่ประสงค์ดีว่ะ โอ้ย น่ารำคาญจริงสงสัยจะมีรังผึ้งใกล้ๆด้วยแฮะ อ่านั่นไงรังผึ้งผมไม่สามารถซูมได้ผมลืมตรง mod ซูม อู้แต่ตรงนี้มีเหล็ก เหล็กสวัสดีครับเหล็กแม่น่าสนใจซะจริงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอ่อเอ่อบ้านบ้าน ผมหลงบ้านอีกแล้วบ้านกูอยู่ไหนเนี่ย เอ่อตามหาไปเดี๋ยวก็เจอ ตามเดินเดินไปเดี๋ยวก็เจอนะฮะ นี่ไม่เรียกเดินนี่เรียกวิ่ง อ่านี่ไงบ้าน ผมคิดว่าผมอยากไปสำรวจกองโจรฮะผมอยากรู้ว่ากองโจรมันมีของอะไรบ้างอ่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปสำรวจกองโจรกันไหมล่ะ ไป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  กองโจรกองโจร เดี๋ยวเอ่อ เอาอันนี้มาหนึ่ง อันนี้มาหนึ่งแล้วกันแล้วก็ โชเวล มาแค่นี้พอนะครับผม ไปกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าที่นั่นมันมีอะไรบ้างนะครับผม อย่างน้อยเราก็มีไอ้นี่แล้วนะไอ้เกาะนิดนึง ซึ่งกองโจรอยู่ตรงนี้เดี๋ยว เราลองไปดูกันในมุมกล้องใหม่กันดีกว่าว่า ผมเดินทางไปกองเกิด ผมเดินทางไปกองโจรยังไง เอาจริงๆนะระหว่างเดินทางเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับผมก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ผมก็ได้มาเจอฝูงแกะตรงนี้ผมก็เลยได้ทำการเอ่อ นวดหลังให้แกะ ใช่ มันคือการนวดหลังให้แกะแบบ ชั้นดีเลยแหละ แกะมัน ฟินจนมันนอนลงไปเลยเห็นไหม เอาล่ะ เราเข้าเรื่องกันต่อ ก็คือระหว่างที่ผมกำลังเดินไปที่กองโจรเนี่ย ผมก็ได้เจอถ้ำตรงนี้ซึ่งโคตรน่าสนใจ ซึ่งไว้ผมค่อยมาสำรวจอีกที แล้วก็อย่างที่เห็นในภาพก็คือผมขึ้นไม่ได้ ผมก็เลยต้องเปลือง shovel อีกเช่นเคย และณตอนนี้ก็คือผมก็ได้เจอถ้ำอีกที่หนึ่ง ซึ่งก็น่าสนใจเหมือนเดิม ไว้ อี พี หน้าเดี๋ยวผมค่อยมาสำรวจนะครับผม แล้วก็ผมก็ได้ทำการวางแผนว่าผมจะไปยังไงให้พวกกองโจรมันไม่เห็นแบบโต้งๆอะนะ ผมก็เลยคิดว่าผมเดินขึ้นภูเขาเอาจะดีกว่านะครับผม และระหว่างขึ้นภูเขาเนี่ย ผมก็หิวขึ้นมา ผมก็เลย อ่า กินแอปเปิลก่อน ซึ่งก็มันโคตรจะดีเลยแหละ เอานะช่างหัวมัน แต่ณตอนนี้นะครับผม ผมก็ได้ทำการวางแผนและ ได้มาดูยืนดูภูเขานะครับผมว่าเราควรจะไปยังไงดี แล้วก็ ได้เวลา ตายกันแล้ว สวัสดีครับกองโจรสุดที่รักแม่ กูว่ากูเจอแล้วว่ะ อุ้ยตายตาย อู้น่ากลัวจังเลย ว้าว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  สุดท้ายมันก็ยิงกูไม่โดนอยู่ดีอ่ะ โอ้ย มึงยิงกูโดนแล้วขอโทษครับ ได้ข่าวว่ามีตัวหนึ่งข้างบนนี่ แล้วมันหายไปไหนวะเนี่ย ฮัลโหล ช่างหัวมัน ขอบใจมากที่ให้มา แล้วก็ไอ้พวกสิ้นเปลืองทรัพยากรขอบคุณมาก เอามันนี่ให้หมด มา กูได้ไม้ฟรีแล้ว ขอบคุณมาก ไอ้พวกสิ้นเปลืองทรัพยากรทั้งหลาย แม่ เบา แบ่งเบาภาระให้กูได้เยอะเลยเพื่อน จึ๊บ จึ๊บ ไป เอานี้ออกไปซะ ไม่ต้องการละ เสร็จแล้วเราก็ต้องรีบวิ่งกลับบ้านนะ ก่อนที่เราจะโดนพวก monster สวบ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องหาทางลงที่มันปลอดภัยมากกว่าการลงทางนี้นะ ก็คือ การ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ ผมควรจะลงทางไหนให้มันปลอดภัยมากที่สุดที่เป็นไปได้ วิธีลงที่ปลอดภัยหนึ่งศูนย์หนึ่ง กระโดดจากที่สูง อุ้ยไม่โดน damage ด้วย โอ้ยโชคดีจังเลย ไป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 รีบกลับกันดีกว่า แล้วก็เลิกตามกูไม่งั้นเดี๋ยวกูจะตบ เช่ผมมาถูกหมู่บ้านแล้วเนาะ เช่มันยังตามอยู่แต่ก็ช่างหัวมันนะฮะ ผมไม่สน แต่ว่าตอนนี้คือแบบว่า หน้าจอผมมืดมาก มองแทบอะไร มองอะไรแทบไม่ค่อยเห็น เกมเมอร์คนไหนมันเปิดหน้าจอสว่างกันบ้างล่ะฮะ ไม่มี เกมเมอร์คนไหนมันเปิดจอหน้าจอตาสว่างหน้าจอแบบสว่างสว่างบ้างแบบว่าเปิด brightness เต็มเต็มร้อยอ่ะ ผมเปิดแค่ห้าสิบผมก็ตาจะแตกแล้ว อันนี้ขนาดเปิดศูนย์นะเนี่ย เปิดศูนย์ผมยังรู้สึกว่าแสบตาเลย แต่ว่ามันก็ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้น ซึ่งผมเจอไอ้เขียว ผมขออนุญาตติวิ่งตลอดเวลา โอเค วิ่งไม่ได้แล้วครู เอ่อเอ่อโทษครับ ขอ ขอ ขอโทษครับพี่ โอ๊ย โอ้โอ๊ย โอ๊ย มึง มึงอย่ามายุ่งกับกู มึงไปไกลๆกูเลยนะ ไม่ต้องมายุ่งกับกู หยุดไปไกลๆ ขออนุญาตกินอันนี้ก่อน หนึ่ง วันแรกเลย hardcore โคตรจะ โคตรจะไม่อภิรมย์ใจเลยเว้ย มึงดูได้ คืออะไรวะนั่นอะ โกเลมไม่ทำเหี้ยอะไรเลย ไปแล้วเว้ย สวัสดีครับ ซอมบี้ สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนแล้วก็เดี๋ยวไปนอนที่บ้านกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าก็เอ่อผมก็ไม่อยากที่จะ โดนซอมบี้กัดกัดตายตอนนี้อะนะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่รู้ก็เถอะว่าแม่ง อะไรวะ มันเกิดอะไรขึ้น ผมรู้สึกว่ามีเสียงบางสิ่งบางอย่างที่ผมไม่อยากจะได้ยินอ่ะนะ ผม ผมนอนไม่ได้ ผมนอนไม่ได้ ซอมบี้ไปไกลๆกู โอเคนอนได้แล้ว โอ้โห แม่ง กว่าจะนอนได้ ไม้เราจะหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปตัดไม้เพิ่มกันดีกว่า ไม้ไม้ไม้ ถ้าเกิดว่าผมมีทรัพยากรหรือว่าอะไรเยอะกว่านี้ คอนเทนต์มันจะเยอะกว่านี้ไง แต่ว่าอันนี้คือช่วงแรกๆนะครับผม ผมก็เลยไม่รู้ว่าผมควรจะทำอะไรดี อืม แหล่งอาหาร มา เดี๋ยวเราตัดไม้กันต่อ บอกว่าโลก Minecraft ก็ดีไปอีกแบบนะ ก็แบบว่า เดินไปที่ไหนก็เจอแต่แบบว่าพวก อ่า ต้นไม้ลอยได้นะฮะ จึบ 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 ผมได้ยินเสียงแกะแถวนี้ฮะ มันมี โอ้ my god โอ้ my god โต
Oh my god!
มีม้าด้วยแฮะ ผมอยากได้ม้าสักตัวมาขี่เล่นแฮะ เพราะว่า ไม่ ไม่อยากเดินทางด้วยเท้าสักเท่าไหร่ เพราะมันเปลืองหลอดอาหารผมด้วย ม้าคือมันไม่ต้องให้อะไรมากนะฮะ เอาไม่ใช่ไม่ต้องให้อะไรมาก ไม่ต้องให้อะไรมันกินด้วยซ้ำ โอ้ตรงนี้อันตราย อ่า แล้วก็มี Nether Portal ตรงนี้นี่นะที่ผมเห็น แต่ว่าแมปมันปิดไปแล้วเพราะเมื่อกี้มันบั๊กนะฮะ ช่างหัวมัน ไม่สน อืม แล้วก็ เรามีฟักทองตรงนี้ด้วยแล้ว เราขุดฟักทองไปดีปะ เอ้ยไม่เอาผมขี้เกียจ เดี๋ยวเราตัดต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวไปกันเลย เพราะว่า เราได้มาเยอะพอสมควรแล้วนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปสำรวจหมู่บ้านกันดีกว่า ซึ่งหมู่บ้านนั้นอยู่ตรงนี้ ไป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  ได้เวลาออกเดินทาง อืม โอเค ข้ามน้ำตรงนี้ไปก็น่าจะถึงแล้วฮะ หมู่บ้านที่เราต้องการจะมาหา แล้วนั่น ทรายหรือว่าอะไรนั่นน่ะมองไม่เห็น ซูมไม่ได้ โทษที เอ่อ โอเค มา โอ้ ไม่ต้องข้ามน้ำแฮะ มีสะพานให้ด้วย แต่ว่ามันใกล้กองโจรไปปะวะเนี่ย รู้สึกว่ามันจะใกล้กองโจรเกินไปนะเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่ามี ถ้าเกิดว่าผมโดนเอฟเฟกต์ Bad Omen มาแล้วผมเผลอมาที่หมู่บ้านนี้คือตายหมดเลยนะเนี่ย ไอ้หมู่บ้านเนี่ย ตายเลย ต้องรอที่แบบว่ามีอะไรเยอะๆก่อนนะครับผม พวกทรัพยากรพวกอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย แล้วมี ผมเพิ่งเคยเห็นหลังคาแบบนี้ในหมู่บ้าน มันอัปเดตใหม่นั้นเหรอ My God I love this ผมไม่รู้นะว่ามันอัปเดตใหม่หรือว่าอะไร แต่ว่าผมไม่ได้ลง mod อะไรเพิ่มเติมด้วย เกี่ยวกับหมู่บ้าน ผมลง mod ให้กับตัวเองเท่านั้น แล้วหมู่บ้านนี้เหี้ยอะไรเนี่ย มาทำกัน มาทำข้างๆตรงเนี้ย มึงบ้าไปแล้วเออ โอ้โอ้โทษ ผมว่ามันน่าจะบ้าไปแล้วแหละ ที่อยู่ดีๆมีลมจิงกี้มาสร้างหมู่บ้านข้างๆบ่อลาวาเนี่ย มันทำมันคิดไปได้เนาะ แต่ก็ช่างมัน มันคือชาวบ้าน ผมไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนี้ เพราะฉะนั้น เอาของมาให้หมดกูจะปล้น เอ่อ ตรงนี้ไม่มีของอยู่แล้ว มีบล็อกรวงข้าวเยอะๆก็ดีนะ เพราะว่า ผมจะได้มาปล้น ไม่สิ ต้องเรียกว่าผมจะได้มา ขอให้ ทั้งหมู่บ้านนี้บริจาครวงข้าวให้ผม ประมาณนั้นแหละ ไหน มันมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมที่หมู่บ้านนี้ ก็หมู่บ้านนี้ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผม ยกเว้นแต่ว่ามีบ่อลาวา หนึ่งที่ แล้วก็ตรงนี้จะมีถ้ำนะครับผม ถ้ำใหญ่ด้วย แล้วก็จะมีถ้ำใหญ่ตรงนี้อีกที่หนึ่ง ถือว่าเยี่ยม น่าจะเชื่อมต่อกันด้วยนะครับผม ด้านบนก็มีไบโอมไทก้า อืม ส่วนด้านล่างก็น่าจะเป็นไบโอมที่เชื่อมต่อกับมหาสมุทรนะครับผม ไม่ก็ตรงนี้เลยแหละที่เป็นมหาสมุทรด้านขวาเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็คือไบโอม forest ก็คือเราโดนหุ้มหุ้มไปด้วย forest ครึ่งหนึ่งนะครับผม เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยไม่ใช่ครึ่งหนึ่ง โอ้ อันนี้มัน ไอ้นี่อีกแล้วเนี่ย ruin portal ก็แปลว่าไบโอม taiga น่าจะมีหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆด้วย อ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ตอนนี้ประชาประชาชีหมู่บ้านเราเป็นยังไงบ้าง หมู่บ้านหลักเราอะนะ เพราะว่าหมู่บ้านนี้น่าจะไม่ใช่หมู่บ้านหลักเราแหละ เอาจริงๆ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเยอะเลยแหละ โอเค เอ่อ เช้าวันที่สามนั่นเอง มา ผมคิดว่าเราจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันดีกว่านะครับผม สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมให้ผมด้วยนะครับผม และที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงวันเว้นวันด้วยนะครับผม แล้วตอนนี้ก็คือผมจะพยายามลงคลิป short ให้เยอะขึ้นนะครับผม เนื่องจากว่า เอ่อ เรียกว่าอะไร ผมดองคลิป short มาประมาณสี่คลิปแล้วนะครับผมก็ยังไม่ได้ลงสักทียังไม่ได้ตัดด้วยซ้ำนะครับผม อ่ะ โดยต่อไว้รอติดตามได้เลยนะครับผม ไปแล้ว ผมต้องไปตัดคลิป บ๊ายบายฮะ ไว้เจอกันครับผม